มาจ้าพี่น้องหิวข้าวไงคะตอนตีหนึ่ง ตีหนึ่งสิบสี่ มันหิวค่ะ มีกะเพราหมู ไข่ดาวด้วยนี่แล้วก็ไส้กรอก มาจ้าพี่น้อง หิวก็ต้องกินเด้ออย่าปล่อยให้เจ้าของหิว มันหิวไงคะทุกคน มันก็ต้องกินป้า เนาะ กะเพราเผ็ดเผ็ดจุกจุก เธอ มันน่าอร่อยอร่อยมาก อืม <coughs> ข้าวแข็งไหม มา อืม อืม อร่อยมาก ไลฟ์สดเพิ่งเสร็จ เดี๋ยวขึ้นตอนยกสอง ขอกินก่อน อืม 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 อร่อยมาก <coughs> เดิกแล้ว กินข้าวกันค่ะ อืม ไข่ดาว <coughs> อยากได้ช้อนส้อมจังเลย เห็นช่องอันของคุณแม่คนหนึ่งอ่ะ เพิ่นกินอันข้าวไข่ดาวแล้วก็พริกน้ำปลาแม่ กินแบบ กินแบบโพดโผฉันฉันอยากกินด้วยเลยฉันชอบ มันสิโมมึง คำใหญ่ๆเลยมา คือไงเนี่ย อืม อืม อร่อยมาก ไปกินก่อน